สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะฮะและตอนนี้ผมก็อยู่ในรายการ apleghost Channel นะฮะ ตอนนี้เราจะมาสอนสร้าง เอ่อ ที่แขวนนะเฮ้ยไม่เรียกว่าที่แขวนสิ ที่ขังของ Dead by Daylight นะครับ ที่จริงเขามีไว้ให้แขวนใช่ไหมครับ แต่อันนี้เราไว้ขังนะฮะ ขั้นแรกนะครับ เราขุดดินสี่อันนะฮะสี่บล็อกนะฮะสี่บล็อกนะครับ ขุดสักประมาณแบบบันไดนะฮะ เฮ้ยขุดพิษระยำแมวละ อืม ต่อ นะฮะ สักประมาณ อ่า นี่ขั้นนี้นะฮะ นี่นะครับ โอเคนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็นไงล่ะ ก็เราก็จะสามารถเดินขึ้นลงขึ้นลงได้ตามสบายนะ แต่มันจะไม่สบายก็ตรงที่มันจะมี นี่แหละครับ เราก็ต้องทุบไปสองบล็อกนะครับ นี่เป็นไง หนึ่ง สอง ความกว้างสองนะฮะ อ่า แล้วเราก็ ไหนนะ ประตูนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เราต้องใช้ อะไร ประตูเหล็กนะครับ ประตูเหล็กสำคัญที่สุดเลยนะครับ แล้วก็สวิตช์นะ สวิตช์ สวิตช์นี่ก็สำคัญนะครับ ไม่มีสวิตช์เราก็ขันไม่ได้นะ แล้วสวิตช์อยู่ไหนล่ะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ สวิตช์เหรอจ๊ะ สวิตช์เหรอ สวิตช์เหรอ สวิตช์เราอยู่ไหน เออ สวิตช์อยู่ไหนครับ ไม่ทราบว่าสวิตช์มันหายไปไหนเนี่ย อืม พยายามแมวนี่ต้องมาหาสวิตช์เองใช่ไหมนะ เอ่อ โอ้ยสนใจสวิตช์แล้วฮะ เอาวันนี้แล้วกันนะฮะ button นะฮะ คือปุ่มกดนะฮะ เราไม่สนใจสวิตช์ก็ได้ นี่ เอาตรงนี้เลยนะฮะ พอเปิดเสร็จปุ๊บก็มันก็จะเปิดใช่ไหมเออ อย่างนี้ใช่ไหม มันยังไม่พอครับ อย่างนี้เขาจะเรียกที่แขวนได้ยังไงล่ะครับ อ่า สื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ เขาจะทำมาจากเหล็กนะครับ แนะนำให้เป็นเหล็กนะครับ ถ้าไม่ใช่เหล็กก็ทำไม่ได้นะ มันจะไม่สวยงามนะครับ ก็หาเหล็กนะครับ เหล็กมันอยู่ไหนล่ะ เหล็กมันอยู่ไหน เหล็กมันอยู่ไหน นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ คือยังไม่ค่อยชินกับ เอ่อ อะไรอะ เรียกว่าอะไรนะ ยังไม่ค่อยชินกับ texture ใหม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเหล็กอยู่ไหนนะ หามาทั้งปีทั้งชาติจะเจอแล้ว อ่า เจอแล้วครับ นี่นะ คือทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำจากเหล็กนะครับ แล้วก็สร้างตามจำนวนเลยครับ สร้างตามผมนะ นี่นะ นี่ไม่ใช่ที่ ไอ้นั่นนะครับ อะไรอ่ะ นี่ อ้า ตายตก นะครับ เอาวางสักประมาณ ไม่ ก็อยากได้ความสูงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านเลยนะฮะ ก็ นี่วางไปอย่างนี้นะครับ ผมก็จะเอาพอประมาณนะครับ ความสูงไม่สูงมากนะครับ คือทุกบล็อกเนี่ยจะต้องห้ามทำเป็นดินนะครับ ต้องเป็นเหล็กหมดนะครับ เพื่อให้การออกนั้นยากมากนะครับ อืม ก็ถ้า อ่ะ ก็พอประมาณนี้แหละนะครับ แล้วเราก็สร้างบันไดครับ บันไดก็สร้างไม่ยากครับ สร้างอย่างนี้ครับ ทุบบล็อกครับ อืม จบไหม ง่ายไหม นี่ ง่ายปะล่ะ นะครับ ต่อไปนะฮะ เราก็อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะครับ พอเราเดินขึ้นไปเสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะมีประตูนะ เฮ้ย วางบล็อกเหล็กก่อนนะครับ นี่ วางบล็อกเหล็กนะ แล้วเราก็ใส่ประตูไปนะครับ แล้วประตูอยู่ไหน ประเด็นอยู่ประตูอยู่ไหน นะครับ อ่านะ เราก็เจอ แต่ว่าประตูเราต้องใช้ประตูเหล็กเท่านั้นนะฮะ ก็ ใส่ไปอย่างนี้เลยครับ ก็ถ้าเกิดมีเสียงเพลงก็ต้องขออภัยด้วย นะครับ แล้วเราก็เอาบล็อกเหล็กหายเลย อุตส่าห์หามาตั้งนาน บล็อกเหล็กหายเลย อ่า เจอแล้วนะครับ เราก็คลิกตุ๊บตุ๊บวางไปนะครับ อือหือ สวยงามนะฮะ แล้วไงต่อ แล้วเราก็ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ เราต้อง นี่เราต้องทำอย่างนี้นะครับ วางสิ โทษนะครับ แล้วเราก็ ตรงนี้ก็เป็น button นะฮะ นี่ดู button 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 อยู่ไหน button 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 อยู่ไหน ไหนล่ะ button เราต้องพยายามหา โอเคนะครับ เราก็วางไว้อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าคุณมาเหยียบมันแล้วมันจะเป็นไรหรือเปล่านะครับ ก็ดูแล้วกันนะฮะ เห็นไหมถึงคุณจะกระโดดแบบ อ่า อ่า เป็นไงนะฮะ ก็สร้างเสร็จแบบ สวยๆงามๆนะฮะ อ๋อ ลืมไป ลืมไป เราต้องทำอย่างนี้ด้วย ความสวยงามอ่ะเนาะ <laughs> เอาอยู่ไหนนะ นี่ ถ้าเกิดคุณอยากให้บล็อกมันเป็นอะไรอย่างเช่นทองอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวสร้างให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจนะครับ เนี่ย อย่างนี้ก็ได้ เอาเพิ่ม เพิ่มความสวยงามนะ นิดหน่อยนะ ก็ ทุบ ทุบสิ เออ ทุบได้แล้วนะฮะ แล้วเราก็ทุบ แล้วเราก็วางครับ ไม่ยากเห็นไหมครับ ในการสร้างนะฮะ ก็เดี๋ยวเรายังมีต่อนะฮะ ในการสร้างนะครับ ก็คลิกเปิดประตูแล้วเราก็ นี่ครับ อย่าเพิ่ง มันเข้ายาก อ้าย ถ้ามันจะเข้ายากขนาดนี้นะ เข้าประตูนี้ฮะ ง่ายไหม เฮ้ย ไม่ง่ายครับ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ เราบ่ได้ เราต้อง เราทำอะไรลงไปเนี่ย ต้องขออภัยครับ เดี๋ยวตัดคลิปแก้ไขแป๊บหนึ่ง อ้อนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ผมลืมไปว่า มันไม่ได้ มัน มันมีแค่หนึ่งประตูนะครับ แล้วเราก็คลิกตุ๊บลงไปนะฮะ พอเรามาเสร็จปุ๊บ เราเปิดไม่ได้ แล้วมันขังได้แค่ทางเดียว ทางนู้นก็เปิดไม่ได้นะครับ ก็ นะ อย่างนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนจากบล็อกดินเป็นบล็อก เหล็กก่อนนะครับ อืม นะครับ โอเค เปลี่ยนจากบล็อกดินเป็นบล็อกบล็อกเหล็กนะครับ ยิ่งห้องค่ะ อ้าว ระยำและปุ่มเรา นะครับ ต้องใช้ความอดทนในการสร้างนิดนึงนะ แต่มันก็สร้างง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ไม่ใช้กลไกอะไรเลยนะครับ นอกจาก นอกจากปุ่มอย่างเดียวนะครับ คือกลไกที่สุดแล้วนะ เอาปุ่มมา วางตอกเขาให้ แล้วก็ อะไรอะไรลืมเลย อ๋อ ประตูนะครับ ประตู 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 เป็นอันเสร็จอะยัง ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ เฮ้ย เราลืมไปว่าเราต้องใช้บล็อกเหล็กตลอดนะ ตลอด ลืมตลอด ก็วางแค่บล็อกเหล็ก แค่นั้นจบ ง่ายๆ ไม่ ไม่อยาก เอาสั้นๆ แค่นี้ครับ ไม่อยากแคสเยอะ ได้เวลากินข้าว โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าดีก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันจะสวยขนาดไหนก็นี่นะฮะ ก็
พอแล้วนะ
นะครับผม ขอจบคลิปเพียงนี้ครับผม Goodbye ครับ